ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกแห่งการทำกำไร Umatrin World ผมวูดดี้นะครับ ที่หลังจากนี้เรามาดูกันว่าหลังจากที่เราได้ username กับ password จากที่ปรึกษาด้านการลงทุนแล้วนะครับ เราจะต้องมาทำอะไรกันต่อ อย่างแรกเลยนะครับ เข้ามาที่เว็บไซต์ Bit System นะครับ พิมพ์ username นะครับที่เราได้มาจากที่ปรึกษาของเรา password ที่เขาให้เรามานะครับ พอพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ อย่าลืมใส่ security code นะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ตามภาพที่ขึ้นเลย เสร็จแล้วก็กด login ครับ หลังจากที่เราล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ให้เราเนี่ยตั้ง security password security password นะครับ จะเป็น password คนละอันกับที่เราล็อกอินเมื่อกี้ ความสำคัญของ security password นะครับ เราจะต้องตั้งเนี่ยขั้นต่ำนะครับ ประมาณ 5 ตัว A ถึง Z ตัวเล็กตัวใหญ่ก็ได้ หรือจะเป็นตัวเลขก็ได้ อย่างต่ำนะครับ ต้องมีประมาณ 5 ตัว แล้วก็พยายามนะครับ อย่าไปซ้ำกับการล็อกอินของเว็บ เพราะว่า password นี้นะครับ ทุกๆ ธุรกรรมนะครับ เราจะต้องใส่ password นี้ตลอด อันนี้คือขั้นตอนที่ 2 นะครับ หลังจากที่เราล็อกอินมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กดที่อัปเดตครับ พออัปเดตเสร็จเรียบร้อยนะครับ เขาจะบอกว่าเราเนี่ยทำสำเร็จเรียบร้อยแล้ว พอเราทำสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปเนี่ยนะครับ เราจะต้องไป buy bit value ครับ เข้ามาที่เมนูหน้าจอข้างๆนะครับ เนี่ยเมนูนี้นะครับ เมนู แล้วก็ bit wallet นะครับ แล้วก็มา buy bit wallet อย่างคุณโอลิวนะครับ ที่ผมเปิดแพ็กเกจให้เนี่ยนะครับเขาเปิดที่ 500 เหรียญ 500 เหรียญนะครับ จะถูกแบ่งออกไปแล้วนะครับ ตัดออกไปแล้ว 250 ในการไปซื้อ Bitcoin นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใน 500 เหรียญนี้นะครับ จาก current e-product to wallet นะครับ ที่มีอยู่ 500 เนี่ยนะครับ มันจะมีอยู่แค่ 250 ที่เราสามารถใช้ได้ เพราะ 250 นั้นนะครับ ถูกไปซื้อ Bitcoin เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เข้ามาแปลงจาก e-product wallet 250 นะครับ ให้ไปเป็นนะครับ bit value เพราะฉะนั้นเนี่ย 250 นี้เราไปซื้อ bit value แล้วก็ security password ก็คือ password ที่เราตั้งขึ้นเมื่อสักครู่เลยครับ เราตั้ง password อะไรไปก็ใส่ลงไปเลยครับ จะคนละอันกับอันที่เราล็อกอินหน้าเว็บนะครับ พอเสร็จแล้วก็ให้กด submit นะครับ เขาก็จะถามให้เรา confirm อีกรอบหนึ่งเราก็กด confirm เลยครับว่าซื้อเรียบร้อยแล้ว คราวนี้พอเราซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาเข้าที่เว็บ bizpoint นะครับ bzpoints.com นะครับ ห้ามตก s นะครับ ซื้อขายเก็งกำไรตัว Bitcoin นะครับ เปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 ทุ่มนะครับ เราก็พิมพ์ username เดียวกันเลยครับ ที่เราได้รับมาจากที่ปรึกษาของเรานะครับ ส่วน password ก็เป็น password ไม่ใช่ security password นะครับ คือ password ที่เราได้รับจากที่ปรึกษามาเช่นเดียวกัน แล้วก็ล็อกอินเข้าไปครับ พอล็อกอินเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย หน้าจอก็จะพาเรา close นะครับ ใครที่อยากรับข่าวสารข้อมูลตรงนี้นะครับ ก็ลองอ่านดูนะครับ เป็นภาษาอังกฤษ มีโปรโมชั่น มีอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ปิด คราวนี้เราก็ต้องเอา 250 ที่เราเพิ่งแปลงเสร็จเมื่อสักครู่นะครับ มาซื้อเองก็เข้ามาที่ Bitcoin Market เลยครับ กดที่ Bitcoin Market นะครับ อาจจะมีหน่วงๆบ้างนะครับ เพราะว่าช่วงนี้คนเข้ามาซื้อเยอะมากนะครับ จุดขยับเยอะมาก ลองมาดูครับ อย่างแรกเลยนะครับ ลองสังเกตตรงที่ 250 USD ตรง bit value เนี่ยครับ อันนี้คือ bit value ที่เราเพิ่งซื้อมาสักครู่เลยนะครับ 250 ส่วน 434 มาได้ไง มาได้ตั้งแต่นะครับ ที่เรา register เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทาง umatrin เนี่ยเขาซื้อให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะครับ 250 ส่วนอีก 250 ถ้าเราไม่เลือกเอาเป็น Product นะครับ เรามาเลือกเอาเป็น Bit Value คราวนี้เราก็ใส่เลยครับว่าเราจะเอา Bit Point เท่าไหร่ เราก็ใส่ลงไปจำนวน 250 ให้เท่ากับ Bit Value ที่เราซื้อมานะครับ แล้วก็ Buy Max Quantity นะครับ พอ Buy Max Quantity เสร็จปุ๊บนะครับ เว็บจะคำนวณให้เราว่าตอนนี้ราคานะครับที่เราจะซื้อได้ต่อ Bit Point เนี่ยอยู่ที่ 0.587 เราก็มาดูข้างบนครับ 0.587 แต่ราคาก่อนหน้านี้มัน 0.586 เราอาจจะลองลดหน่วยนะครับ หน่วยของการซื้อราคาของการซื้อเนี่ยลงมาสักหน่วยหนึ่งดูนะครับ ว่าจะผ่านหรือเปล่า ใช้เหรียญในการซื้อทั้งหมดนะครับ 249.050 เหรียญนะครับ เราก็เลือก bit value type นะครับ แล้วก็ใส่ security password ที่เราตั้งเลยนะครับ พอใส่ security password เสร็จปุ๊บกด submit นะครับ มันจะทำงานสักครู่หนึ่งโอเค ถ้าอย่างเงี้ยคือซื้อผ่านแล้วนะครับ เราก็สามารถกด confirm ได้ แต่ถ้าเรายังไม่อยาก confirm เราอยากจะลอง back กลับไปนะครับ เพื่อที่จะไปตัดราคาให้มันต่ำลงนะครับ ก็ลองทำดูได้นะครับ ว่าจะซื้อได้หรือเปล่า ถ้าซื้อได้ก็คือซื้อได้ ถ้าซื้อไม่ได้เนี่ยครับ มันก็จะโชว์ขึ้นมาว่าห้ามต่ำกว่า 0.586 หรือ 5% ของราคาปัจจุบันนั้นเนี่ยมันก็ต้องเป็นประมาณ 586 นะครับ แล้วก็กด submit อีกรอบหนึ่ง มันก็จะเด้งไปที่หน้าเนี่ยให้เราทำการ confirm นะครับ ว่าเราจะซื้อนี่ครับ หน้านี้ทั้งหมดนะครับ 425 bitcoin นะครับ ราคาที่เราซื้อก็คือ 0.586 แล้วก็ใช้ wallet bit value ในการซื้อ 250 นะครับ ซื้อทั้งหมดใช้เหรียญทั้งหมดนะครับ 249.050 เหรียญ confirm นะครับ จาก 434 bitcoin ที่เรามีอยู่นะครับ มันก็จะบวกกับ 425 ที่เราเพิ่งซื้อมาสักครู่นะครับ ก็จะกลายเป็น 859 point นะครับ ง่ายนิดเดียวเองครับ อันนี้คือ step แรกนะครับ ที่เราจะต้องทำหลังจากที่เราได้รับ username password นะครับ จากที่ปรึกษาด้านการลงทุนของเรา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ จะมาแนะนำที่ดีๆอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ